สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ กิจกรรมการแข่งขัน ทรูวิชั่น โตโยต้า จูเนียร์ โกคาร์ท แอดวานซ์ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสาม เป็นการแข่งขันนักกีฬาเยาวชนแข่งขันรถคาร์ทจับเวลาแชมป์แห่งประเทศไทย ซึ่งได้รับเกียรติจากมะปราง-อลิสาขุนแขวง นางเอกสาวและนักกีฬารถยนต์ ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นแรงบันดาลใจของเยาวชนในปีนี้ ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยโดยมุ่งมั่นให้กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ให้กับเด็กและเยาวชนในอายุ แปดถึงสิบเอ็ด ปี ใช้รถคาร์ทเพื่อเป็นสื่อการสอน เพื่อสร้างความรู้นอกห้องเรียนให้แก่เยาวชนไทยได้เรียนรู้ความสำคัญของการพัฒนาตนเอง การปลูกฝังวินัยจราจร จนถึงการสร้างโอกาสการพัฒนาเป็นนักกีฬาระดับโลก ในชื่อโครงการ ทรูวิชั่น โตโยต้า จูเนียร์ โกคาร์ท เทรนนิ่ง โดยจัดต่อเนื่องในปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
งานในวันนี้นะครับก็เป็นการ training นะครับของ Advanced Go Kart ของทาง True Vision นะครับที่จัดขึ้นมาได้ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ เราเริ่มต้นจาก Junior Go Kart ก่อนนะครับ ทั้งหมดมีประมาณ สองร้อยสี่สิบ นักแข่งรุ่นจิ๋วนะครับ มีอายุ แปด เก้า สิบ กับ สิบเอ็ด ขวบนะครับ รุ่นละ หกสิบ คน เราได้จัดมาได้ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ ได้มีการความสนใจมากนะครับ จากคุณพ่อคุณแม่มาประมาณ ห้าพัน กว่าครอบครัวแล้วนะครับ ที่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด ปี โครงการของเราเนี่ยจาก ห้าพัน ครอบครัวนะครับ มีประมาณ สามพัน นักแข่งนะครับ แข่งทั้งโกคาร์ทนะครับ ทั้งรถยนต์ทั้ง เอฟ สี่ เอฟ สาม เอฟ สอง นะครับ จาก สามพัน คนเนี่ยเรามีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ คนที่ได้แข่งระดับอินเตอร์ ได้ไปแข่งที่มาเก๊า ญี่ปุ่น ยุโรปนะครับมีได้แชมป์ทั้งอิตาลีมาได้แชมป์ยุโรปมาได้แชมป์ที่มาเก๊ามานะครับ แล้วก็ปีที่ผ่านมาก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้แชมป์โลกนะครับ อายุ สิบสาม มานะครับ คือน้องเอนโซครับ แล้วก็ทาง ต้องบอกว่า Red Bull นะครับ ได้ Red Bull Junior ได้มาเซ็น สัญญากับน้องเอนโซไป ก็เป็นความสำเร็จนะครับของโครงการ ของเราที่จัดมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ แล้วก็ทุกๆปีนะครับ ก็ยังมีการแข่งขัน จัดอย่างนี้ร่วมกันมาตลอดนะครับ สุดท้ายนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสปอนเซอร์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Direct Asia Hino True Vision มาตลอดนะครับขอบคุณมากครับคือทางผมก็มีความคิดนะครับเกี่ยวกับเรื่อง นักแข่งหญิงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเมืองไทยนักแข่งหญิงก็มีมามากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับแล้วเราก็หาทาง Celebrity นะครับที่เป็นนักแข่งด้วยนะครับซึ่งน้องมะปรางเนี่ยก็ได้แข่งทาง Toyota One Make Race เหมือนกันนะครับก็ ก็เหมือนกับว่าเป็นหนึ่งในตัวแทนของทาง Toyota มาด้วยครับวันนี้ครับ
ผมว่าโครงการ รถแข่งหรือการสนับสนุนให้เยาวชนได้เรียนรู้การแข่งรถนะครับผมว่าเป็นเรื่องที่ดีและเป็นนโยบายของ โตโยต้ามาโดยตลอดนะครับเราสนับสนุนทีมแข่งมากว่า สามสิบห้า ปี นะฮะแล้วก็โครงการดีๆอย่าง True Vision เนี่ยเราก็ร่วมมือกันมาก็ ยี่สิบเอ็ด ปี นะครับผมก็คิดว่าใน ในผลงานเนี่ยคงได้รับการเห็นแล้วนะครับว่ามีเรามีแชมป์นะครับหรือว่าแชมป์ระดับโลกเนี่ยก็เกิดขึ้นมากมายก็หวังว่าการพัฒนาอย่างเงี้ยเราจะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะทำให้เยาวชนเนี่ยขับรถดีขับรถเก่ง นะครับแล้วถ้ามีโอกาสก็พัฒนาไปถึงขั้นเป็นนักแข่งระดับโลกในอนาคตต่อไป ก็เก่งเก่งมากนะฮะดูจากเวลาที่เขาทำนะครับแล้วที่สำคัญผมว่า น้องๆทุกคนมีความมุ่งมั่นแล้วก็ต้องขอบคุณทางผู้ปกครองพ่อแม่นะครับที่ เชื่อมั่นในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับผมเชื่อว่าเยาวชนไทยเนี่ย เราน่าจะเก่งไม่แพ้ชาติใดๆนะครับก็หวังว่าการสนับสนุนเนี่ยจะเกิดขึ้นต่อไปจากทั้งผู้ปกครองแล้วก็หน่วยงานที่อาจจะเกี่ยวข้องนะครับทางโตโยต้าก็ยินดีที่จะสนับสนุนนะฮะให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ ครับก็จริงๆ ทางเรากับทางคุณกระจรนะฮะ True Vision แล้วก็ ทู ดับเบิลยู เนี่ยแล้วสปอนเซอร์ทั้งหลายเนี่ยครับเรายินดีที่จะเป็นแรงผลักดันหลักในการจัดกิจกรรมนี้ให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็หวังว่าในปีต่อๆไปเนี่ยก็คงได้รับการตอบรับจากเยาวชนนะครับก็อยากให้น้องฝึกฝนแล้วก็ลองสมัครมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ผมเชื่อว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับแล้วก็ทุกคนก็คงจะได้อะไรกลับไปนะครับอย่างน้อยก็เรื่องความสามารถเข้าใจรถยนต์นะฮะการแข่งขันแล้วก็จิตวิญญาณของนักสู้ที่เรามีอยู่แล้วนะครับขอบคุณครับ
ของเราก็มีจัดทุกปีนะครับ ตอนช่วงโรงเรียนหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นขอขอชวน คุณพ่อคุณแม่นะครับน้องๆนะครับเข้ามาร่วมโครงการด้วยกันนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องแข่งรถนะครับเป็นกิจกรรมของครอบครัวนะครับที่อบอุ่นและสนุกสนานทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็มีส่วนร่วมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ